ท่านผู้ชมครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนเรื่องส่วนตัวสักเล็กน้อย วันนี้เนี่ยในเวลาสายๆเนี่ยผม ต้อง เดินทางไปฟัง คำพิพากษาฎีกากรณี การชุมนุมหน้าบ้านสี่เสานะครับ ส่วนผลจะออกเป็นยังไงผมน้อมรับทุกประการ ดังนั้นจึงต้องกราบเรียนท่านผู้ชม ไว้ณที่นี้ก่อนนะครับว่าผม ถ้า ศาลพิพากษาศาลฎีกาพิพากษาให้เข้าเรือนจำเนี่ยผมก็ต้องเข้าเรือนจำนะครับแล้วก็ รายการ Facebook Live ก็ต้องยุติลงไปชั่วคราวจนกว่าผมจะออกจากเรือนจำ ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ย ผมก็จะกลับมา ทำรายการ Facebook Live กับท่านผู้ชมเช่นเคยนะครับคราวนี้กลับมาประเด็น คือท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีผู้ติดเชื้อ31วันต่อเนื่องกันแล้วครับ แล้วก็ไอ้ที่มีตัวเลขใหม่ๆส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็คือไปเอามาจากต่างประเทศนั่นแหละ ก็แปลว่า ในประเทศไทยนี่มันจบแล้วฮะ มันไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศไทยอย่างแน่นอนฮะถึงจะคลุกคลีตีโมงกันอย่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์ยังไงก็ตามแต่ ก็ไม่มีแต่เราไม่ประมาทนะครับเรายังต้องใส่ มาสนะฮะผ้าคลุมปากหรือแล้วก็เฟสชิลด์ถ้าเป็นไม่ได้ก็ล้างมือไม่ใช่ถ้าเป็นไม่ได้คือต้องล้างมือฮะใส่มาสแล้วก็ล้างมือแล้วก็อยู่ระยะห่างก็ห้าข้อที่ผมบอกฮะก็คือกินร้อนช้อนกูอยู่ห่างล้างมือใส่แมสห้ามแตะหน้า เรายังต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดจนกว่าจะเกิดวัคซีนขึ้นนะฮะ จนกว่าโลกนี้จะมีวัคซีนเพราะฉะนั้น การติดเชื้อไม่ปรากฏจากคนไทยด้วยกันเองแล้วนะครับมันปรากฏมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้มงวดที่สุดก็คือเรื่อง จากต่างประเทศนี่ เห็นแว่วๆว่า สายการบินจะเปิดทำการและเห็นแว่วๆว่าจะมีผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนี่นะครับ เข้ามาสู่ประเทศไทยตรงนี้ผมเป็นห่วงฮะ ผมก็ไม่ถึงขนาดปิดกั้นนะครับที่จะไม่ให้คนต่างประเทศเข้ามาแต่ถ้าไม่เข้ามาได้ดีที่สุดถ้าปิดได้ดีที่สุดจนกว่าจะมีวัคซีนผมเคยพูดแล้ว แต่ในวันนี้เนื่องจากเรามีการตรวจแบบ รวดเร็วฮะแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ไม่เกิดอะไร การกระจาย คือถ้าใช้วิธีการแหย่จมูกนะเข้าไปล้วงเข้าในคอลึกเนี่ยนะมันจะเกิดการไอและเจ็บฮะแล้วใช้เวลาอย่างเร็วสุดประมาณ3ชั่วโมงนะครับแล้วก็แพงด้วยนะครับ แต่ว่าไทยเราเองนี่วิจัยออกมาแล้วนะครับเขาเรียกว่า RT LAMP ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับใช้น้ำลายหรือเสลดขาปุ๊บใส่ปุ๊บเนี่ยชั่วโมงเดียวครับ45นาทีครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าหากว่ามี การเดินทางจากต่างประเทศเข้ามานี่นะครับ ผมว่าต้องจับทุกคนนะทุกคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทุกคนนะฮะทุกคนนะฮะ ตรวจ RT LAMP ตรวจน้ำลาย นะครับแล้วใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีให้เขานั่งรอหานะห้องนั่งรอแล้วก็นั่งห่างๆกันแล้วก็มีแมสแล้วนั่งห่าง นะครับและห้ามแตะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้พ่นล้างมือ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเรามั่นใจนะครับว่ามันจะไม่มี โอกาสจะหลุดเข้ามาในประเทศได้เพราะเราตรวจด้วย RT-LAMP ซึ่งสถาบันทุกแห่งนะที่ผมจำได้เนี่ยไม่ว่าเป็นบำราศนราดูรไม่ว่าจะเป็นศิริราชรามาจุฬาล้วนแล้วแต่ออกมายืนยันว่า ไอ้ RT-LAMP เนี่ยราคาถูกปลอดภัยไม่บาดเจ็บทั้งคนตรวจและก็คน รับการตรวจแล้วก็ใช้เวลาเร็ว เพราะนั้นเนี่ยผมบอกว่าผมจึงบอกไปยังรัฐบาลนะครับว่าเลิก พรกฉุกเฉินได้นะครับเพราะว่าพรกฉุกเฉินนี่มันประจานแล้วครับ ประจานแล้วว่าคุณใช้ ทำลายหรือว่าใช้ ละเมิด นะใช้ละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่างกับรัฐบาล อย่างเช่นตอนน้องๆเขาจะจัดงานรำลึก 88 ปี 24 มิถุนายนเนี่ยคุณก็ไปข่มขู่คุกคามเขาอ่ะจนมีหลายจังหวัดนะฮะถ้าที่ผมจำได้ก็มีสุรินทร์ยโส ร้อยเอ็ดเนี่ยเขาต้องเปลี่ยนวิธีการทำกิจกรรมแบบเดิมไปเป็นวิธีการทำกิจกรรมแบบใหม่ และหลายที่นี่ยกเลิกไปเลย นะครับหลายที่ก็กลายเป็นกิจกรรมทางออนไลน์นะครับอย่างที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับสุรินทร์ยโสนี่เขาเปลี่ยนมาทำกิจกรรมที่ออนไลน์และหลายที่เขาก็ฉลาดนะฮะทำเป็นทำความสะอาดเนี่ย แต่ว่าเขาให้นัยยะทางการเมืองก็คือว่าขัดล้าง ทำลายขัดล้างทำลายล้าง เผด็จการออกไปแล้วเอาประชาธิปไตยคืนมาเพราะนั้นมันชัดเจนแล้วนะครับว่าพรกฉุกเฉินมีไว้สำหรับ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของผู้คนนายกบอกว่าอย่าเอาการเมืองมายุ่งอย่าเอาการเมืองมายุ่งผม กราบเรียนผ่านท่านชมของผมเนี่ยไปยังนายกรัฐมนตรีนะฮะในโลกนี้นะฮะ มนุษย์มีสองชีวิตเองครับคือชีวิตทางด้านชีวภาพชีววิทยากับชีวิตที่สองคือชีวิตทางการเมืองครับ ชีวิตที่สองคือชีวิตทางการเมืองทุกอย่างนะครับคือการที่คนมาอยู่ร่วมกันกลายเป็นหมู่คณะ นะครับกลายเป็นหมู่คณะ มันต้องเกิดกติการ่วมกติการ่วมและการปฏิบัติการร่วมการปฏิบัติ ซึ่งกันและกันร่วมเนี่ยของมนุษย์ต่อมนุษย์นั่นแหละคือการเมืองครับ ผมนิยามกว้างๆนะฮะนักรัฐศาสตร์อาจจะมีความเห็นต่างจากผมอันนี้ก็ด้วยความเคารพผมต้องการให้เข้าใจคือการเมืองคือทุกเรื่องฮะและจริงการเมือง คือยอดของพีระมิดฮะ สมมติว่าสังคมเนี่ยเป็นรูปพีระมิดเนี่ย การเมืองนี่เป็นยอดของพีระมิดนะครับและขณะเดียวกันการเมืองเป็นหัวรถจักรการเมืองเกี่ยวข้องทุกเรื่องนะฮะอย่างเช่น14 ตุลาเนี่ยไปขึ้นค่ารถเมล์จาก25 สตางค์เป็น30 สตางค์นี่ได้เรื่องเลยนะครับคนเขาเดือดร้อนมากแล้วก็ข้าวสารเนี่ยหาซื้อยากจนต้องเข้าคิวซื้อข้าวสารที่สนามหลวงเป็นแถวยาวเป็นกิโลกิโลเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเศรษฐกิจล้วนๆนะแต่มันเป็นการเมืองที่สาหัสเลยจนนำไปสู่14 ตุลาการชุมนุมของประชาชนจำนวนมหาศาลเพื่อขับไล่จอมพลถนอม จอมพลประภาสซึ่งสืบเนื่องต่อมาจากจอมพลสฤษดิ์เพราะฉะนั้น การเมืองมันเกี่ยวข้องพวกคุณนี่แหละเป็นคนสอนประชาชนเพราะคุณเอาใช้พรกเนี่ยมาจับผู้คนนะ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่า ดูเหมือนจะเป็น อะไรนะไทยเอ็นควายเลอร์บอกว่ามีการจับ คือไปออกหมายเรียกอ่ะแล้วก็ไปคุกคามแล้วก็มีโตโต้มั้งครับโดน เกือบจะคล้ายๆอุ้มเลยนะฮะก็คือมีผู้คนมาประกบป๊บเนี่ยนะแล้วจะเอาตัวเขาขึ้นรถนะเขาฉลาดก็คือเรียกเพื่อนๆมาแล้วก็นั่งขึ้นไปบนรถด้วยในที่สุดก็บอกว่ามีหมายจับ กลุ่มคนแรกเนี่ยนะหลุดไปมากลุ่มคนที่สองแล้วเป็นเจ้าที่ตำรวจมาประกบแล้วขอเชิญตัวไปที่โรงพักพอเป็นเจ้าตำรวจแล้วก็พูดจากันตามภาษากฎหมายนะฮะ โตโต้กลับไปไอ้นี่เป็นการยืนยันนะฮะเป็นการยืนยันเนี่ยการจัดงาน รำลึก 88 ปี 24 มิถุนายนเนี่ยก็มีการ คุกคามมีการริดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองเพราะฉะนั้นที่ท่านนายกบอกว่าไม่เกี่ยวข้องการเมืองไม่จริงฮะเพราะเขาอ้างพรกฉุกเฉินทั้งนั้นนะฮะไอ้ที่โดนจับไปโดนมีหมายเรียกไปโดนเชิญตัวไปแล้วมาสนทนาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาจะทำโฮโลแกรมเนี่ยตำรวจก็มาอ้างเลยนะครับว่ามีพรกฉุกเฉินอยู่ห้ามให้มีระยะห่างโทษคนเขามีระยะห่างอยู่แล้วมีแมสอยู่แล้ว นะครับแล้วคุณอ้างพรกฉุกเฉินว่าไม่อนุญาตให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ตอนหลังก็ไปอ้างพรบจราจรอะไรต่างไปทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกพรกฉุกเฉินนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยมันแย่มากนะครับก็มีอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับท่านพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีพลังงานท่านบอกว่าตัวเลขส่งออกพฤษภาทรุดหนักเลยติดลบ 22.5 นะฮะและถ้าหากว่าหักการส่งออกทองคำแล้วเนี่ยจะติดลบหนักถึง 27.9 นะครับแล้วก็ผมได้บอกเมื่อวานนี้แล้วนะครับท่านก็พูดตัวเลขเดียวกันก็คือ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย บอกว่า GDP จะลบ 8.1 เพราะนั้นมันสาหัสนะฮะแล้วก็ คุณพิชัยเนี่ย บอกว่าไอ้งบ 64 นะฮะ 3.3 ล้านล้านเนี่ยมันจะขาดดุล 623,000 ทำให้รัฐบาลประยุทธ์นี่ต้อง ซึ่งกู้งบเกินไปแล้วกว่า 4 ล้านล้านเนี่ยนะฮะจะกู้งบ ทำให้หนี้สาธารณะนี่เพิ่มเป็น 7.7 ล้านล้านและผมเคยได้กราบเรียนแล้วนะครับว่าหนี้ของประชาชนนี่เพิ่มจาก 13 ล้านล้าน ครัวเรือนนะฮะหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็น 14 ล้านล้านเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจนี่มันจะไปไม่รอดนะฮะและยิ่งถ้าคุณทับถมซ้ำเติมด้วยการริดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองนะครับก็คือการยืดอายุพรกไปจนถึง 31 กรกฎาคมผมว่า คุณจะเอาไม่อยู่แน่ๆผมไม่ต้องการให้ประเทศไทยนี่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนะครับเกิดการเผชิญหน้าเกิดการชุมนุมขนาดใหญ่เสร็จแล้วคุณก็ยัดข้อหาใส่ประชาชนนี่ไงเตรียมแล้วฮะเรื่องอาวุธสงครามเนี่ยคือเรื่องอาวุธสงครามนะฮะ คุณก็จับแถลงข่าวอะไรต่างๆมีภาพถ่าย สมมุติว่าจริงถ้าผมสมมติว่าผมเชื่อคุณจริงนะคุณบอกว่าจับคนได้2คนแล้วเป็นคนไทยแล้วคุณก็พยายามที่โยงบอกว่าเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวในการเมืองในกรุงเทพมหานคร ผมว่าจากวันที่คุณจับนะจนถึงวันนี้นี่ประมาณ4วันแล้วนะครับมันพอจะรู้เบาะแสแล้วนะครับว่าใคร บางทีนี่จับไอ้คนเฝ้าได้เนี่ยมองออกเลยว่าคนที่ อยู่เบื้องหลังคือใคร เพราะไอ้คนที่มารับเฝ้าได้นี่มันจะต้องมีอาชีพเนี่ยฮะมันนั้นเขาจะไม่กล้าถึงขนาดมานอนเฝ้ากองอาวุธขนาดใหญ่ขนาดนั้น ถ้าจริงนะฮะคุณก็มองเห็นทันทีแล้วว่าใคร นะฮะว่าเบื้องหลังคือใครคุณก็ประกาศออกมาเลยนะครับแถลงข่าวมาเลยว่าคนคนนั้นน่าสงสัย ว่าน่าจะใช่คนนั้นคนนี้แล้วดำเนินการไปจับออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ ผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่าน้องๆที่เขาเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ทั่วประเทศในกรุงเทพมหานครขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องนะ แล้วผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเรามีประสบการณ์ตรงฮะ ก็คืออาวุธที่งมจากสระน้ำในวัดปทุมเนี่ยเมื่อวันที่ 19 พฤษภาเนี่ยแล้วมาแถลงข่าวโชว์อย่างใหญ่โตไก่อูเนี่ยเชิญ นักข่าว ทั่วโลกที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะและเชิญสถานทูตทั่วโลกที่อยู่ในประเทศไทยนี่นะครับไปฟังการแถลงข่าวเขาโหแถลงอย่างเป็นตุเป็นตะอย่างมีน้ำหนักอย่างมีความเชื่อมั่นอย่างมีความมั่นใจจนสร้างกระแสข่าวไปจนเกิดความเข้าใจไขว้เขวไปว่า มันใช่อาวุธของคนเสื้อแดง แต่สุดท้ายเนี่ยศาลมีคำสั่งการตายใน6ศพวัดประทุมนะครับว่าอาวุธดังกล่าวนี้ไม่น่าเชื่อถือเพราะท่านบรรยายมาตลอดนะครับว่ามีการตั้งด่านกวดขันด่านเข้มข้น นะ กวดขันการตรวจจับอาวุธเพราะนั้นโอกาสที่จะเข้ามานี่เป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าอาวุธที่นำมาแสดงเนี่ยรับฟังไม่ได้ และ6 ตุลานะฮะโอ้โหโฆษณาว่าในธรรมศาสตร์มีการขุดอุโมงค์มีอาวุธมีปืนบาซูก้ามีสารพัดปืนมีปืนกลจานมีสถานีวิทยุมียวนมีแก้วนะครับมีนักรบคอมมิวนิสต์ลาวเขมรนะกัมพูชาเวียดนามและ พวกในป่านะครับมีรองเท้าแตะนะครับแล้วก็มีการกินเนื้อหมาคุณโฆษณาใหญ่เลยสุดท้ายเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเนี่ยโกหกทั้งหมดเลย6 ตุลานี่โกหกโดยสิ้นเชิงแล้วก็ อาวุธในวัดปทุมศาลท่านใช้คำว่ารับฟังไม่ได้ครับ สำหรับผมเนี่ยสำหรับผมฟังศาลท่านพูดแล้วผมสำหรับผมเนี่ยผมเข้าใจว่านี่คือการโกหกเนี่ยคือเป็นเรื่องที่ไม่จริงอ่ะรับฟังไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องที่ไม่จริงสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องโกหกนี่ก็เหมือนกันไอ้อาวุธเนี่ยข้อแรกสุดนี่ผมตั้งคำถามก่อนมีเครื่องหมายคำถาม นะปรัชนีตัวใหญ่ๆนะครับว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเอาสมมติถ้าจริงนะสมมติถ้าผมไม่ได้กล่าวหาคุณโกหกนะถ้าจริงนะคุณก็ดำเนินการสิครับจับกุมคนที่เป็นต้นเรื่องอะนะคนที่ไปซื้ออาวุธจริงๆนี่ผมฟังแม่ทัพภาคสามท่านพูดเนี่ยกลับ มีเหตุมีผลมากกว่านะท่านบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดก็ได้ ผมก็ดีใจขึ้นมานิดนึงอย่างน้อยก็มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะแม่ทัพภาคสามเนี่ยผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วท่านบอกว่าอาวุธดังกล่าวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดก็ได้ ก็ฟังดูแล้วผม ก็ชะงักนิดนึงนะฮะ เป็นไปได้นะเพราะครั้งที่แล้วนี่ผมกราบเรียนท่านผู้ชมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องคนส่วนน้อยนะฮะทีนี้ผมขออนุญาตอ่านจากแนวหน้าสักนิดหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะล่าสุดเมื่อวันที่ 25 พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่าอาวุธสงครามดังกล่าวนั้นเกี่ยวโยงกับการเมือง ตามที่ตนเองได้เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากมั่นใจในข้อมูลที่ได้รับจากทางการข่าวที่ทำหน้าที่ติดตามมาโดยตลอดดังนั้นจึงเชื่อว่าอาวุธเป็นของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองที่อาจซุกซ่อนเพื่อเตรียมไว้ให้ก่อเหตุในอนาคต ท่านจักรทิพย์ครับ ถ้าหากว่า ท่านมีเบาะแสจริงนะฮะท่านดำเนินการเลยครับคือไปขอหมายเรียกนะฮะหรือกระทั่งเป็นหมายจับอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจขั้นตอนของตำรวจดำเนินการเลยแต่อย่าเขาเรียกอะไรนะอย่าทอดแหฮะ แล้วก็อย่าขยายวงกว้างตีกว้างไปครอบจักรวาลเลยคือถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันตีขุมครอบจักรวาลเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีเบาะแสดังที่ท่านว่าจริงนะออกหมายเรียกหมายจับไปเลยและดำเนินการไปตามกฎหมายเลยแต่ขออนุญาตอย่าไปจับแพะนะครับขออนุญาตอย่าสร้างเรื่อง ขึ้นมาใส่ร้ายป้ายสีผู้คนดังที่เคยสร้างเรื่องชายชุดดำดังที่เคยสร้างเรื่องเผาเซ็นทรัลเวิลด์เผาเซนนะฮะ ซึ่งเรื่องชายชุดดำผมยังยืนยันนะขณะนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถจับกุมชายชุดดำได้แม้แต่คนเดียวหรือกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำทั้งที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาลต่อเนื่องมาจนถึง เดือนน่าจะเป็นเดือน มิถุนาหรือกรกฎาอีกปีหนึ่งนะครับมิถุนาน่าจะถึงมิถุนาอีกปีหนึ่งคือปี 54 จากพฤษภา 53 ไปจนถึง มิถุนา 54 ก็ปีกว่านะฮะคุณไม่สามารถจับชายชุดดำได้แม้แต่คนเดียวเลยทั้งที่คุณใช้อาวุธสงครามใช้กล้องติดปืนเล็งยิงประชาชนเนี่ยโดยกล่าวหาว่ามีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำซึ่งผมได้บอกแล้วว่าหน่วยของไทยเนี่ยหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยมีความสามารถสูงมาก คุณสามารถส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดละ5คนไปประกบ ชายชุดดำ500คนอย่างที่คุณบอกนะก็คือใช้จำนวนพล 2,500 คนจัดการชายชุดดำ500 คนตามกฎหมายนะฮะยกเว้นเขายิงต่อสู้เนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับแต่ไม่มีฮะจนถึงวันนี้เนี่ยจากปี 53 มาวันนี้ 63 ผ่าน 10 ปีมาแล้วครับยังจับชายชุดดำไม่ได้แม้แต่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องชายชุดดำสำหรับผมเนี่ยเป็นนิทานโกหกเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นเพื่อยัดเยียด ข้อหาร้ายแรงให้กับ คนเสื้อแดงและก็จะได้สร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสอช.ในการที่จะใช้ทหารนะกองทัพจำนวน 60,000 กว่านาย นะครับแล้วก็กระสุนสงคราม 200,000 กว่านัดนะกระสุนเล็งยิง 2,000 สไนเปอร์ 500 งบประมาณ จำนวนหลายพันล้านดูจะเป็น 3,000 ล้านมั้งครับมายิงประชาชนกลางเมืองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับกรุณาออกหมายเรียกหมายจับไปเลยครับและอย่ามาเขาเรียกนะทอดแหหรืออย่ามา อย่ามาขยายวงฮะ ให้มันครอบคลุมไปทั่วเวิ้งจักรวาลเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขออนุญาต กราบลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมาเพื่อ รับฟังคำพิพากษาศาลฎีกาในกรณี ชุมนุมหน้าบ้านสี่เสานะครับ ก็ตั้งใจที่จะน้อมรับ ฟังคำพิพากษาทุกประการ นะครับท่านจะมีคำพิพากษาออกมาอย่างไร ก็ยินดีปฏิบัติตามและน้อมรับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ
วันนี้ถ้าต้องสูญเสียอิสรภาพอีกครั้งยังพร้อมเดินหน้าต่อสู้ไหมฮะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับ คือว่าจากความเป็นจริงในโลกนี้ไม่เพียงแต่เฉพาะประเทศไทยนะครับว่า เส้นทางประชาธิปไตยมันยาวไกลมากบางประเทศใช้เวลาต่อสู้ร่วม100 ปี ของเราก็เหมือนกันนะฮะเราจะให้มีเส้นทางลัดเห็นจะเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ผมยังยืนหยัดที่จะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยต่อไปหากว่าผมยังไม่สูญเสียชีวิตนะฮะ ยกเว้นถ้าหากว่าผมสูญเสียชีวิตไปนั่นก็จบ แต่หากว่าตราบใดที่ผมยังมีชีวิตอยู่ผมยังเดินหน้าต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยไปเรื่อยๆ และผมเชื่อว่าการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยนี่มีความก้าวหน้าขึ้นเยอะ เพราะในวันนี้มีความตื่นตัวทางการเมืองเนี่ยอย่างมากมายไพศาลนะครับขณะเดียวกันเนี่ยฝ่ายตรงข้ามฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยได้แสดงอาการดิ้นรนอย่างมากมายเลยตามที่ท่านทั้งหลายเห็นนะครับ ผมเชื่อว่าก้าวต่อไปที่ประชาชนเรียกร้องให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยโดยเลือกสสรมายกร่างนี้นะครับจะปรากฏเป็นจริงขึ้น หากว่าการยกร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นประชาธิปไตยปรากฏเป็นจริงขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะก้าวแรกเดินหน้าต่อไปได้อย่างแข็งแรงครับ
ชะตากรรมแกนนำนปช และคนเสื้อแดงก็เหมือนที่เคยพูดเนี่ยนะฮะว่า ชะตากรรมก็คือ ก็ไม่เรือนจำหรือไม่ก็ อาจจะมีการสูญเสียถึงชีวิต นะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะอันนี้มันก็คือ ในขณะที่มันเป็นชะตากรรม แต่มันก็เป็นเกียรติภูมิ ว่าการต่อสู้ เพื่อให้ประชาชนมีเสรีภาพต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย แม้ จะต้องสูญเสียอิสรภาพหรือถึงแก่ชีวิต มันก็เป็นเกียรติประวัติ ที่ตายหรือ ถูกจองจำเนี่ย มันก็มีทั้งความเจ็บปวดและรางวัล และเป็นความภาคภูมิใจของตัวผู้ประสบชะตากรรมดังนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ให้เขาภาคภูมิใจว่า ทั้งหมดที่ทำเนี่ยอยู่บนจุดยืนเพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมของประชาชน จะเจ็บปวด นะหรือว่าจะต้องสูญเสียชีวิต มันก็เป็นการสูญเสียที่มีค่า อิสรภาพหรือชีวิตก็ตามเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นต่อไปว่า บนถนนนี้เนี่ยการเป็นแกนนำไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ต้องพร้อมที่จะต้องเสียสละอิสรภาพ แต่ว่าคนรุ่นก่อนและคนรุ่นปัจจุบันก็จะต้องทำเช่นนี้เพื่อเป็นแบบอย่างให้คนรุ่นต่อไปจนกว่า ประชาชน จะ สามารถมีอำนาจ ที่แท้จริงค่ะ
10 ปีตั้งแต่การต่อสู้ตั้งแต่ปี 2550 จนถึงขณะนี้นะฮะอาจารย์มองว่ามันเป็นมรรคเป็นผลในทางปฏิบัติ หรือว่าเป็นไปในแนวทางตามที่แกนนำหลายๆ คนต้องการในเวลานั้นไหมฮะ
ก็คงไม่มีใครนึกว่า เรื่องราวมันจะยืดยาว พูดตรงๆว่าเป็นทศวรรษแห่งความขมขื่นและก็เจ็บปวด นะดูเหมือนกับว่า ประชาชนจะไม่ได้รับอะไรที่ดีงามดูเหมือนกับว่าเราจะถอยหลังแต่ในความเป็นจริง ก็คือความอดทนของผู้คนเนี่ย มันก็จะเป็นประเหมือนต้นทุนสำหรับ คนในอนาคต เพราะนั้นมันไม่มีอะไรที่เสียเปล่า นะในท่ามกลางความเจ็บปวดและความสูญเสีย มันก็คือครูและบทเรียนสำหรับคนในปัจจุบันและอนาคตเพราะนั้นต้นทุนที่คนรุ่นก่อน และปัจจุบันได้สูญเสียไปนั้นก็ควรจะ ให้เป็นครูที่ยิ่งใหญ่สำหรับประชาชนในปัจจุบันและอนาคตหรือแม้กระทั่งคนที่ไม่เคยเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งใดๆเลยนะฮะเพราะนั้นฉันไม่คิดว่ามันเสียเปล่า
ค่ะยิ้มค่ะ อยากให้อาจารย์พูดถึงคดีวันนี้หน่อยค่ะ
คดีวันนี้ก็เป็นการบรรยายโดยละเอียด นะของ ศาลซึ่งบรรยายเรื่องราวยาวมาก นะแต่ว่า จากเหตุการณ์ต่างๆนะ แต่ว่าในที่สุด นะในที่สุดก็ สรุปว่า2 ปี 8 เดือนเหมือนกับศาลอุทธรณ์ ดังนั้น ก็ดังที่เราคาดเอาไว้ว่า แม้นดูรูปการเหมือนกับว่าเราไป แล้วไม่ได้เข้าไปในล่วงล้ำไม่ได้ทำอันตรายใดๆ นะในเชิงเปรียบเทียบกับคดีอื่นๆ แต่ว่า ศาลพิจารณาในลักษณะขัดขืนแล้วก็จงใจ ล่วงล้ำเข้าไป เพื่อที่จะไปยืนยันไปที่บ้านนั้นเนี่ย เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ สรุปว่าก็คือ2 ปี 8 เดือน นะเหมือนเดิม เหมือนศาลอุทธรณ์ก็ นี่ก็คือ <laughs> ผลโดยสรุปนะเพราะก็อาจารย์ก็ไม่อยากบรรยายโดยละเอียดแต่ว่าเป็นการอ่านคำพิพากษาที่ยาวมากนะที่ยาวมาก ก็สรุปก็เป็นอย่างนั้น นะแล้วเงื่อนไขต่อไปนี้ในการเยี่ยมก็คงไม่ง่ายแต่เราจะพยายามสื่อสารก็เช่นจาก UDD News จากเพจของอาจารย์สื่อสารมาให้ประชาชนได้ทราบเรื่องราวเป็นระยะระยะ โอเค
แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะไป เยี่ยมคุณหมอต่อเลยไหม
ประเดี๋ยวก็จะอาจจะเดินเข้าไปดูด้านหลังแล้วก็ไปที่เรือนจำพิเศษเลย นะฮะ เพราะว่าเข้าใจว่าเขาคงรับประทานอาหารกลางวัน นะเดี๋ยวก็ไปเลย
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเค โอเค